พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Acer Explore Beyond Limits
จ่ามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจา จ่ามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ วันศุกร์สบายๆค่ะณตอนนี้นิกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริษัทสามเสียนจำกัดนะคะ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะรู้จักดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ติดตามละครเกี่ยวกับจักรจักรวงวงนะคะ เพราะว่าช่องนี้ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักนะคะ นอกจากละครจักรจักรวงวงที่เรียกได้ว่าดังสุดๆ มีดารานักแสดงเยอะแยะมากมาย ก็ยังมีพี่จ้าค่ะ ขวัญใจน้องๆ หนูๆ ทุกวัยเลยทีเดียว แต่ความพิเศษของช่องนี้ยังมีอยู่หลายอย่างค่ะ แต่จะมีอะไรบ้างต้องไปพูดคุยกับผู้บริหารท่านนี้ตามมาเลยค่ะ
มาจ้าทิงจามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจา จ่ามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจา
ช่องจ๊ะทิงจานี่เราเกิดมาจากตัวของพี่จ้าพี่จ้าคือถ้าเผื่อถ้าเผื่อคุณผู้ชมได้รับฟังก็คือจะเป็นจามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจา
ค่ะ
เสร็จแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่อยากให้พี่จ้าได้หายไปจากจอเพราะว่าเด็กๆอ่ะเขาจะมีความรู้สึกว่าพี่จ้าเหมือนเป็นเพื่อนเขา
อืม ค่ะ
เหมือนเป็นพี่เขา
ค่ะ
เราก็เลยคิดนโยบายทางช่องกับผู้บริหารก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีอะไรในส่วนของพี่จ้าขึ้นมา
ค่ะ
เราก็เลยจัดตั้งมาเป็นช่องจ๊ะทิงจา
ค่ะ
แรกๆมาคอนเทนต์ของเราก็จะมีในส่วนของการ์ตูน
ค่ะ
การ์ตูนก็คือการ์ตูนต่างๆของพี่จ้าก็จะมีสุดสาครอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ละครจักรวง
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีพอเราออกเราออกไปได้ช่วงหนึ่งกลายเป็นผู้ชมเขาอยากชมนักแสดงซึ่งณขณะเนี้ยเขาเป็นระดับระดับต้นๆของประเทศไปแล้ว
ค่ะ
ว่าเอ๊ะเรื่องแรกของเขาคืออะไรและเล่นกับใครหรืออะไรยังไงเราพอดีคอนเทนต์อยู่ที่เราเราก็เลยได้ออกมาให้ผู้ชมได้รับได้รับชมฮะ
อืม
นี่คือนี่คือจุดเริ่มต้นขึ้นมาเลย อยากให้เขาเหมือนว่าเป็นผู้นำของเด็ก
อา
เพราะว่าของพี่จ้าเรามาเลยเนี่ยเราจะมี concept ต่างๆมามาจากหนึ่งคือพี่จ้าสอนน้อง
ค่ะ
สอนอะไรบ้าง
อือฮึ
สอนกอไก่ขอไข่เราก็จะมีอัลบั้มนั้นขึ้นมา
อา
สอนเรื่อง เอ บี ซี
ค่ะ
สระและตื่นเช้ามาควรจะทำอะไร
ค่ะ
ควรจะเคารพครูยังไงอะไรยังไง
จ้าสอนร้องเพลง พังเพยพาสิทธิ์เข็นครกขึ้นภูเขา เออเพียงนกแล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ติเสติเสติ มันเป็นพิษ มันเป็นภัย รู้ก็รู้แก่ใจแล้วยังจะไป
เราทำงานกันละเอียดนะฮะอันนี้แม้กระทั่งการการเลือกเรื่อง
ค่ะ
การวางคนเขียน
ค่ะ
และการวาง character ตัวละครและเลือกนักแสดง นี่ยังไม่รวมทีมถ่ายทำนะทีมถ่ายทำเราขนาดนี้ผมบอกได้ว่าเราถ่ายทำในระบบ high-def ซึ่งรองรับเลยว่าถ้าเผื่อพร้อมเมื่อไหร่ปุ๊บช่องเราเป็น high-def เมื่อไหร่เราสบายเลย
ค่ะ
เราสบายในการในการศักยภาพของเราพร้อมมาก แล้วก็การเลือกเรื่องมาเราเราสามารถที่จะคุย คุยกับเรื่องทุกตอนเนี่ยผู้บริหารจะอ่านหมด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะขอคุยกับคนเขียนบทว่าควรจะเติมอะไรไปบ้างเพื่อให้อรรถรสตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้นะ
ค่ะ
นี่คือจุดเด่นของเรา
อ๋อ
เราทำงานเหมือนกึ่งๆว่าเป็นแบบครอบครัว
ค่ะ
พี่น้อง
อือฮึ
ซึ่งก็ก็ต้องขอบคุณคนเขียนบทด้วยซึ่งเขาก็เขาก็เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูช่องเราอะฮะแล้วก็เข้ามาพูดคุยนำเสนออะไรได้เยอะแยะทำให้เราได้มีอิสระในการทำงานเยอะขึ้นและก็ภาพพจน์ความรุนแรงของเราก็
ค่ะ
เราจะอิงตามกฎของกสทชทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าผู้บริหารสั่งมาเลยว่า เราแหกอะไรไม่ได้
ค่ะ
และความสนุกมันไม่ได้อยู่ที่การตบตีหรือกรีดกราดหรือการด่าคำพรุสวาทออกไป
อือๆ ค่ะ
มันมีอรรถรสในการต้องการแต่ถ้าเผื่อไปตามบริบทของเรื่อง
ค่ะ
เราก็จะมีการแก้ในเกมเลยว่าถ้าคุณทำงี้นะ
ค่ะ
ผลที่รับคุณจะไม่ดียังไงยังไงยังไงนี่ฮะ
ค่ะ
<laughs> นโยบายหลักเลยฮะมันเป็นเหมือนกับว่าเราเราจะมีทีมการทำงานกันเหมือนชุด research ออกไปว่าณขณะนี้ผู้ชมอย่างพอเราจะจบสักเรื่องหนึ่งใช่ไหมเราจะมีเรื่องใดๆใดๆต่อมา
อืม
แล้วพอจบจากเรื่องนั้นนะเราจะ research ละว่าแฟนคลับช่องเราเนี่ยต้องการดูเรื่องอะไร
อ๋อ
และต้องการใครนำแสดงเราถึงขนาดนี้มันก็ว่าเราทำงานเอาใจเขาอะ
ค่ะ อืม
<laughs> แล้วพอได้เราได้ข้อมูลมาปุ๊บเราก็จะมา plan กันละ
ค่ะ
อืมเรื่องเนี้ยเราทำไปแล้วกี่ปีผ่านมาซึ่งถ้าเกิดติดติดกันมันก็มันก็เหมือนกับว่า คนยังดูจำภาพพจน์เดิมๆได้ซึ่งเราก็ไม่อยาก นะฮะแล้วก็เอาตรงนั้นมาเป็นข้อมูลแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะดูแล้วว่าเรื่องนี้สมมุติสักประมาณแปดปีเราผลิตมาก่อนล่วงหน้านะแปดปีเราสามารถกลับมาทำใหม่ดีไหม
อา
อะไรอย่างนี้ฮะ จะเห็นได้ว่าช่วงตั้งแต่ตีห้าจนถึงแปดโมงเช้าเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับเด็ก
ค่ะ
เพราะเราเคยเราเคยมีผู้ปกครองบอกว่าเวลาช่วงเช้าๆเนี่ยลูกเต้าเขาไม่ค่อยอยากจะตื่นนอนไม่ค่อยอยากจะทำอะไรปลุกยากมากไปโรงเรียนสายผู้บริหารก็เลยแหมมันเหมือนกับมีความสนุกแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะในเมื่อเรามีพี่จ้าอยู่เรามีเพลงที่สอนเด็กอยู่และเด็กก็ติดของเราเรามีคอนเสิร์ตออกไปเด็กก็ชอบเราทำไงดีช่วงณเวลานั้นเราก็เลยเอาพี่จ้าเหมือนพี่จ้ามาปลุกน้องๆ
งัวเงีย ค่ะ อา ค่ะ
โดยการปลุกบ้างอ่ะพี่จ้าควรจะเป็นอะไรก็ไก่ขอไข่ขึ้นมานับอักษรไทยนับสระไทยอะไรประมาณนั้นพอเด็กเขาก็จะลืมตาขึ้นมา แล้วก็เราจะอยู่เขาจนเหมือนกับว่าพี่จ้าส่งน้องเข้าโรงเรียน
ข้าจะเป็นพระชายาของเจ้าพี่ชายาเชษ
การบิดข่าวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ในด้านลิเก
สัดส่วนเนี่ยเราเคยคุยกันเราเคยเราเคยวางนะฮะว่าวาง fix ไปเลยว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ถามว่าสนองตอบโจทย์ผู้ชมหรือเปล่าบางครั้งไม่ใช่
อืม
และก็ที่สำคัญคือฝ่ายการตลาดก็มาบอกว่าพี่บางทีณช่วงเวลานี้ เรตติ้งไม่ขึ้นนะเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
เราก็เลยเราก็เลยถามกลับไปในส่วนในส่วนของของผู้บริหารนะถามกลับไปว่า ในส่วนของเอเจนซี่อ่ะ ต้องการในรูปแบบอะไรและในส่วนของท่านผู้ชมเนี่ยณช่วงตรงเนี้ยเขาต้องการอะไร
อืม ค่ะ
เราก็พยายามที่จะปรับปรับในการวางผังรายการเนี่ยเพื่อให้สนองตอบโจทย์ทั้งทั้งผู้ชม ซึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นผู้มีพระคุณกับเรากับทั้งเอเจนซี่ซึ่งก็ผู้มีพระคุณกับเราให้มันให้มันได้ match กัน
ค่ะ
นะฮะพอเราวางไปมันเหมือนลองผิดลองถูก สองสาม เดือนแรกเนี่ยบางทีไม่มาจริงๆ
อ้อ
พอไม่มาปุ๊บเอเจนซี่ก็ไม่มา
ค่ะ
ทุกสิ่งอย่างก็ไม่มาแต่ถามว่าคุณผู้ชมบางบางส่วนก็พอใจ
อืม ค่ะ
เราก็ต้องปรับปรับกันมาพอเข้าเดือนสี่เดือนห้าเริ่มเริ่มดีขึ้น
อืม
พอเริ่มดีขึ้นเราก็เริ่มจับหลักถูกละ
ค่ะ
นะตรงนี้เราก็เลยเราก็เลยเหมือนกับว่าฝ่าย research ทำงานหนักฝ่ายการตลาดทำงานหนักเพื่อที่คุณต้องหาข้อมูลมาให้ผมเพื่อผมจะต้องหาคอนเทนต์ต่างๆเพื่อมาวางให้เหมาะสมกับตรงนั้น
ค่ะ
ฮะ จริงๆหลักเลยเนี่ยแรกๆเลยเนี่ยเราจะเน้นเราจะเน้นพวกการ์ตูนกับเด็กเป็นหลัก
ค่ะ
แต่เราไม่ได้ทิ้งนะฮะณตรงนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งแต่ว่าเราก็จะมาเป็นเพราะว่าตอนนี้ช่องของเราเป็นวาไรตี้
ค่ะ
วาไรตี้เราก็จะมีรายการสดออกมาแล้วก็ที่หนักๆตอนนี้คือละคร
อื ม
ละครกลายว่าเป็นละครกลุ่มที่คนดูต้องการเยอะมากเยอะมากถึงแม้กระทั่งเรียกร้องเลยว่าขอนักแสดงคนนั้นมาได้ไหมขอนักแสดงคนนี้มาได้ไหมขอเป็นเรื่องนี้ได้ไหมแล้วก็ขอให้คนนี้มาเล่นตรงนี้ได้ไหมซึ่งผลตอบรับดีมากกลายเป็นว่าเราเราจะเน้นในส่วนของของของละครคอนเทนต์ละครแล้วก็ละครจากวง จะเน้นตรงนั้นเยอะเยอะในอัตราเยอะขึ้นก็คือสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเด็กเราก็ไม่ได้ทิ้งนะฮะเด็กเราอาจจะลดลงมาเหลือสักประมาณ สามสิบ สามสิบถึงยี่สิบห้านะฮะแล้วก็รายการสดที่เหลือก็จะเป็นรายการสด ซึ่งรายการสดตอนนี้ของเราก็จะมีรายการที่ที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะดังมากคือรายการคู่คิดสะกิดดวงแรกๆเรามาเนี่ย เราเราเราเหมือนเราเหมือนตั้งใจ เหมือนเอามาแหย่ดูผมเมื่อไปออกกับผู้บริหารไปออกรายการตอนเที่ยงคืนณณณเทปแรกที่ออกเลยลุ้นกันเลยนะฮะว่าเฮ้ยมันจะต้องเอาผู้ชมทางบ้านเนี่ย โทรเข้ามาพูดคุยกับเราจะมีไหม ใช่ไหมวันแรกสี่สิบห้าสาย
ตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะคะ
เที่ยงคืนครับ สี่สิบห้าสายแล้วเราเราเราให้พิธีกรในรายการเราถามกลับไปว่าคุณรู้จักเราได้ยังไง ทุกเกือบทุกท่านเลยนะฮะ เปิดช่องเรา เราก็นึกว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งบังเอิญเปิดมาเจอหรือเปล่าหรือว่าเขาอะไรหรือเปล่าเราก็เลยแกล้งถามต่อว่าแล้วคุณชอบรายการอะไรล่ะ ตอบกันถูกหมดเลยชอบละครชอบรายการคุยเล่าผีแล้วก็รายการชมชิม ลิเกจอกว้าง เออแปลว่าเขาเขาอยู่กับเราจริงๆ เขาอยู่กับเราจริงๆแล้วเราก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ท่านผู้ที่โทรเข้ามาเพราะว่าสี่สิบห้าสายเรารับได้ไม่หมด เราพูดคุยได้ประมาณเต็มที่ก็คือสี่สายเพราะว่าเราจะไม่เหมือนกับกับกับรายการอื่นๆซึ่งเวลาพูดคุยปุ๊บจะต้องมาบีบเวลาแล้วเพื่อที่จะให้ยอดของเอ่อยอดของอะไรนะ เอส เอ็ม เอส เข้าการโทรเข้าซึ่งเราไม่ได้ใช้ตรงนั้นเลย เราเราคิดเลยว่าท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาเขาอยากคุยกับเราเขามีปัญหาคุยกับเราทุกครั้งที่เราคุยเขาเสร็จเราจะถามเขาว่าสบายใจไหมครับ แล้วก็ให้กลับไปดูนะว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราคาดทำนายให้เขาเนี่ยจะถูกไหมถ้าโอเคหรือไม่โอเคพูดคุยกลับมาใหม่นะมีอยู่มีอยู่มีอยู่เทปหนึ่งซึ่ง พิธีกรหลักเราก็คือคุณพี่หมอแมนเนี่ยป่วยกระทันหันณก่อนออกอากาศสิบนาทีเราก็เลยต้องมีมีพิธีกรเข้าไปเข้าไปช่วยเสริมแล้วก็ไม่มีไม่มีการในการแบบพูดคุยในการดูดวงอะไรตรงนั้นขึ้นมาใช่ไหมเราก็คิดว่าจะไม่มีใครโทรเข้ามา กลายเป็นแฟนคลับหลักของเราโทรเข้ามา โอ้ happy มากและคุยเข้ามาไม่ได้หวังดูดวงนะฮะหวังมาพูดคุยถามว่าพี่หมอแมนเป็นยังไงไปหาหมอหรือยัง เหมือนกับเขาเขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เมื่อไหร่จะมาจะจัดนอกสถานที่ไหมอันนี้ก็คือนี่คืออีก step หนึ่งที่เรากะว่าเราคงต้องมีรายการสดอะในตรงนี้ออกไปจัดในในในสถานที่อะไรต่างๆที่หนึ่งเพื่อที่อะไรสักอย่างฮะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยนะแต่แต่พอ feedback กลับไปผู้บริหารทุกท่านผู้บริหารผมนะฮะ ยังดูยังดูยังดูช่วงออกอากาศพอช่วงลงเบรกปุ๊บกริ้งมาเลยนะฮะอืมอย่าไปเล่นเขานะเขามีปัญหาเดือดร้อนคุยกับเรานะพูดคุยกับเขาให้เขามีความสุขกลับไปเป็นอย่างนั้นจริงฮะ
จามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจา มาจ๊ะทิงจา จ้ามาจ๊ะทิงจามาจ๊ะทิงจามาจ๊ะทิงจา